ข้อความจากคนที่ก็รู้ว่า เขาควรเอ่ยปากขอโทษ แต่ก็ยังปากหนักอยู่ เอามาดูเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ I am sorry for all the ways I hurt you. Could you ever forgive me? เขาบอกว่า ฉันขอโทษนะ ที่ฉันเคยทำให้เธอต้องเจ็บและเสียใจ เธอจะให้อภัยฉันได้ไหม เขาทำอะไรไม่น่ารักหรือเปล่าคะเนาะ I feel so lost without you เขารู้สึกแบบเหมือนชีวิตมันเป๋ๆอะค่ะ เหมือนแบบมันไม่เหมือนเดิม มันเหมือนสูญเสียสิ่งที่สำคัญ หรือคนที่สำคัญไป ซึ่งก็คงจะเป็นคุณนั่นแหละนะคะI can now defend you เขาบอกว่าตอนนี้เขาอาจจะแบบมีการปกป้องคุณอยู่ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เช่นเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่า มันยุ่งยากชีวิตวุ่นวายไม่ได้ราบรื่น ซึ่งการที่คุณเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาเนี่ย คุณอาจจะต้องแบบลำบาก มันมีการที่แบบกันคุณออกไปเพื่อเป็นการ save คุณ หรือปกป้องคุณอะไรเงี้ย เออ ไม่ได้ร้องขอสักหน่อยไม่ต้องมาปกป้องฉัน ฉันดูแลตัวเองได้ <laughs> หรือว่า I look back to the sky to be connected to you. I trust that whatever brought us together at first will bring us back together. เขาอาจจะแบบว่ามีการมองฟ้ามองจันทร์มองดาวอะค่ะ แล้วก็แบบคิดถึงคุณ ถ้าเกิดแบบไกลกันนะคะ อาจจะแค่งอนกันทะเลาะกันหรือห่างกันไปเลยเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าแบบส่งคำอธิษฐานกับดวงดาวว่าสั้นนะคะ ว่าเราสองคนจะกลับมาดีกันนะคะ มองฟ้าแล้วมโนอะไรไม่ทำนะคะ Please come to feel my heartbeat. โอเค เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณมาใกล้ๆเขานะคะ มาอยู่ในอ้อมกอดของเขานะคะ แบบเวลาที่คุณอยู่ในอ้อมกอดค่ะ คุณจะได้สัมผัสเสียงหายใจของเขาที่มัน เอ้ย เสียงหายใจ เสียงหัวใจของเขาที่มันเต้นตุบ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 เวลาที่คุณอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยค่ะจ้ะ I'm trying to think of what I want to say to you. ถ้าเกิดไม่น่ารักก็แค่เอ่ยปากขอโทษมาก่อนอย่างจริงใจ เขาบอกว่าเขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะหาคำพูดใดที่จะพูดเอ่ยปากกับคุณดีนะคะ เออ Broken. I broke myself and I broke you. Are we too broken to fix? เขาบอกว่าเขาเองก็ทำให้ตัวเองเจ็บเหมือนกันที่เขาทำให้คุณเจ็บ มันจะสายเกินไปไหมที่เราสองจะกลับมาดีกันดังเดิมนะคะ บางคนก็สายไปแล้วจ้า แตกสลายไม่มีชิ้นดีแล้วหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ เออ Your kiss is the sweetest thing that I now madly long for นะคะ เขาบอกว่าอาจจะอยากเจอหน้าคุณเห็นหน้าเห็นตาเห็นปากคุณจะแย่แบบอยากเจอแล้วก็อาจจะอยากได้แบบริมฝีปากคุณด้วยนะ จุ๊บนั่นแหละ <laughs> นะคะ Don't worry, I'm coming เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลเดี๋ยวฉันจะกลับมาเมื่อไหร่ไม่รู้ค่ะนะคะ เป็นชาติไม่ต้องรอค่ะ เสียเวลาทำมาหากินนะคะ move on ไปทำอย่างอื่นค่ะนะคะ My love for you is unconditional. It will never change เขาบอกว่า ความรักที่เขามีให้คุณเนี่ยมันคือปราศจากเงื่อนไข แล้วมันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงต่อให้คุณจะเป็นของใคร หรือตรงนั้นในที่ที่คุณกำลังอยู่อย่างมีความสุข ไม่มีเขาก็ยังหวังดีอยู่เสมอ รักแบบพระเอกนางเอกอะค่ะ I need your hug นะคะเขาบอกว่าเขาอยากได้อ้อมกอดจากคุณ หรือคิดถึงการกอดจากคุณ หรือ <coughs> ช่วงนี้เขาอาจจะอยู่ในประเทศที่อากาศหนาวเย็นด้วยไม่รู้นะคะเออ หรือเปิดแอร์แล้วไม่ห่มผ้าค่ะก็เลยแบบต้องการความอบอุ่นนะคะอยากกอดคุณนั่นแหละ I see a little part of you in everyone I meet หลอนเหรอจ๊ะนะคะเขาบอกว่าเหมือนเขาไปไหนมาไหนแล้วแบบเห็นใครแล้วก็แบบรู้สึกคลับคลายคลับคลาค่ะ เหมือนได้เห็นคุณนะคะ เออ นี่แหละ ก็ประมาณนี้เนาะ random ค่ะสุ่มนะคะ ไม่รู้เรื่องของใครกันเอ่ย หากอยากได้เรื่องตัวเองทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ